สวัสดีครับผมรัตนวัฒน์ ไชยรัตน์อาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดเรื่องปัญหาการค้าสัตว์ป่าในประเทศไทยนะครับ จากปัญหาการค้าสัตว์ป่านะครับที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบนำสัตว์ป่าจากต่างประเทศนะครับเข้ามาพักในประเทศไทยนะครับเพื่อส่งออกไปขายยังประเทศที่สามนะครับรวมถึงการลักลอบล่าภายในประเทศเองนะครับ อย่างที่เป็นข่าวอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับการที่มีเจ้าหน้าที่รัฐนะครับได้ว่าจ้าง นะครับกลุ่มชาวบ้านนะครับเข้าไปลักลอบล่าสัตว์ในพื้นที่อนุรักษ์นะครับก็จะเห็นว่า ปัญหาความรุนแรงของการค้าสัตว์ป่าแม้ว่าหลายองค์กรนะครับจะได้มีการร่วมมือนะรณรงค์นะครับเพื่อให้ปัญหา ลดลงนะครับหรือหยุดการล่าลักลอบล่าสัตว์ป่านะครับที่ผิดกฎหมายแต่แนวโน้มก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับสาเหตุอะไรนะครับที่ทำให้ปัญหาการลักลอบล่าสัตว์ป่านะครับรุนแรงหรือทวีความ รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อนะครับของผู้ที่ บริโภคสัตว์ป่านะครับยังมีความนิยมนะครับในการที่จะ บริโภคนะครับสัตว์ป่าแปลกๆนะโดยมีความเชื่อว่าเป็นยานะครับบำรุงกำลังนะครับ สัตว์ป่าหลายชนิดจึงถูกล่านะครับโดยเฉพาะสัตว์ป่าที่หายากนะครับเช่นเสือช้าง งูนะครับ เต่านะครับต่างๆเหล่านี้นะครับในทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ คุณภาพนะหรือคุณค่าทางอาหารนะหรือคุณค่าทางยาของเนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้ไม่ได้แตกต่างจากเนื้อสัตว์ที่เราบริโภคกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าชื่อลักษณะพฤติกรรมของสัตว์นะครับที่มีลักษณะเฉพาะเช่น มีความดุร้ายนะครับอดทนตัวใหญ่อายุยืนเลยทำให้คนเชื่อผิดๆเยอะมากนะครับในแนวทางในการแก้ปัญหานี้นะครับก็คือต้องสร้างนะครับหรือปลุกกระแสให้คนหันมานะครับทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ต่อต้านนะการล่านะ สัตว์ป่าเหล่านี้เพื่อเป็นยานะเพื่อลดปัญหานะครับปัญหาที่สองก็คือความต้องการเลี้ยงสัตว์นะครับ ลักษณะของสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์แปลกๆไว้ในบ้านนะครับทำให้มีความต้องการหรืออยากนะครับได้อะไรที่หายากราคาแพงนะมาไว้เป็นสมบัติของตัวนะครับเพื่อ อวดบารมีนะครับหรือทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับ มีความสามารถแตกต่างจากคนอื่นนะในกลุ่มนะหรือการแข่งขันนะครับก็ทำให้สัตว์ป่าเนี่ยนะครับถูกล่ามากขึ้นนะครับในปัญหานี้นะครับเราควรจะ มามองนะหรือสร้างทัศนคติใหม่ว่านะในการที่จะเลี้ยงสัตว์หรืออยากใกล้ชิดธรรมชาตินั้นนะครับควรที่จะเข้าไปสัมผัสธรรมชาติจริงๆมากกว่าที่จะเอาเขามาทรมานอยู่ในกรงนะครับหรือถ้าอยากจะเลี้ยงนะครับก็มีสัตว์หลายชนิดที่เปิดให้เลี้ยงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่เป็นการทำลายระบบนิเวศนะครับ นอกจากนี้นะครับเรื่องของการล่าเพื่อบริโภคเพื่อ เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับบางคนก็ต้องการนะครับให้มี เครื่องประดับนะแปลกๆเช่นหัวสัตว์เขาสัตว์ไว้ในบ้านนะครับซึ่งพวกนี้ในปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นที่รู้กันว่ามันไม่ได้เสริมบารมีอะไรเลยนะครับมันเป็นการ บอกว่าเราเนี่ยเป็นการส่งเสริมนะฮะทำให้ระบบนิเวศเสียหายนะครับสาเหตุที่เรา ต้องต่อต้านนะครับหรือไม่สนับสนุนนะการกระทำผิดเหล่านี้เพราะว่าถ้าสัตว์ป่าหายไปจากระบบนิเวศนะครับจะมีผลกระทบอย่างมากต่อระบบนิเวศนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ห่วงโซ่อาหารที่ขาดหายไปนะภายในระบบนิเวศนะครับสายใยอาหารที่ลดความซับซ้อนลงระบบนิเวศก็จะล่มสลายในที่สุดนะครับ ความสามารถในการกระจายเมล็ดของพืชพันธุ์ก็จะหมดไปความสามารถในการผสมเกสรก็หมดไปด้วยนะครับเราจะเห็นว่าในหลายพื้นที่เลยเกษตรกรนะครับต้อง เสียเงินในการจ้างคนเข้าไปผสมเช่นผสมดอกทุเรียนเนื่องจากสัตว์ที่ผสมเกสรเนี่ยหมดไปนะครับปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ สามารถที่จะแก้ไขได้ถ้า นะครับทุกคนมีจิตสำนึกนะครับในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ทำยังไงเราถึงจะให้นะครับ ทุกคนนะครับมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญครับโดยเฉพาะเรื่องของสัตว์ป่าขอบคุณครับ